อาจจะ
ทาว่าคนเรานะจริงๆเรื่องหนึ่งนะที่แบบอันนี้อยากแชร์
ดีฮะ
ในด้านความรู้สึกหนึ่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรู้สึกของการเป็นคนดังหรือเป็นคนมีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าคนทุกคนรู้จักเราบนโลก
ครับ อืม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 
คืออย่าอย่าคิด
เออ เออ
แล้วในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นด้วย
อืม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 
และในที่สุดเมื่อคุณได้ไปแบบไปไปเจอไป สัมผัสหรือไปรู้สึกเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นก็ได้
เออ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 หมายหมายถึงว่าเราเราไปเจอศิลปินอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ถามว่าถามว่าเออเออฮะถามว่าตัวอาร์ตเองอะไปเจอหลายคนก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
อ่ะใช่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 
อืมใช่ไหม
ใช่พี่พี่ถาพี่ถาเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะ หลักคิดเอางี้เราเคยคิดไหมว่าเฮ้ยฉันไปไหนนู่นนั่นเนี่ยทุกคนต้องรู้จักฉันแต่พี่ถาคิดว่าเฮ้ยมันเป็นความเป็นจริงที่ทุกคนไม่รู้จักฉันอ่ะมันมันคิดอย่างนี้ได้ยังไงพี่ถาเออมันทำใจได้ปะหรือมันยังไงในความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเราอะไรอย่างงี้
มันต้องไปทำใจให้ได้ไงจุดหนึ่งมันต้องไปทำใจให้ได้เพราะว่าเพราะว่าเอ่อ ถามว่าศิลปินทุกคนน่ะพอพอไปถึงจุดหนึ่งพอดังมากๆอ่ะทุกคนจะมีองค์เข้าใจคำว่ามีองค์ป่ะ
เออเออเออ อัตโนมัติเลยไหม
มันไม่อัตโนมัติหรอกค่ะมันก็คือมันก็คือเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันมันมันถามว่ามันเป็นการไต่เต้าอ่ะ
เออเออ
ทุกคนแหละในทุกวงการแหละพอเรามาถึงจุดหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยเก่งแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ เออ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 
แบบแบบคนต้องรู้จักไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยมันต้องมีมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้น
เออ เออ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 
แต่ในที่สุดแล้วคือทาพอทามีลูกแล้วเราก็พยายามจะบอกลูกว่า
ครับ
เราพยายามสอนความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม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 
แล้วก็ แล้วก็เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ทาทาทารู้สึกคือทาทาสอนลูกตัวเองแน่นอนอยู่แล้วว่าลูกทาไม่ไปเบ่งใครแน่ๆว่าเป็นลูกทาทายัง
อืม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 
แต่คนอื่นก็อย่ามายุ่งกับลูกทาเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าในขณะเดียวกันคือ เขาเป็นลูกเราเขาแต่นั่นคือชีวิตเขา
ครับ ครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
ชีวิตไม่เกี่ยวอะไรกับทาเออแยกแยะให้ได้ด้วย
เออดีอ่ะ เออเออเออคือฉันไม่อยู่กับเธอเธอก็อยู่กับฉันนะอย่างนี้นะ
และ คือถ้าลูกลูกเราผิดปั๊บนะไม่ได้
อืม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 
โดนโดนแน่แล้วยิ่งถ้ามาอ้างกูด้วยนะจบกันเลย no way นี่คือถ้าลูกเราเราก็เลยมองสะท้อนไปกับกับกับแต่ก่อนที่จะมาคิดแบบนี้ได้อะ
<laughs> เออ อ่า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 
มันมันมีเรื่องที่คิดเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการไปเจอคนนี่แหละแล้วไปแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า ในในสามสิบปีชีวิตที่อยู่วงการมา
ครับ
ก็ก็ก็ได้เออได้ไปได้ไปเจอคนเยอะแล้วก็ไปไปปรับโหมดเพราะว่าบางทีเหนือฟ้ามันยังมีฟ้า
โอ้โห